มันก็ได้ยินจากในหอด้วยดิ
จ๋า
네, 일단 더 아, 네네.
เอาละเลือกเลยฮะหนึ่งคนเท่านั้นทุกคนฮะมีพระกำพระ ภาวนาเอาไว้ขอให้เป็นฉันขอให้เป็นฉันนะฮะ ส่วนคุณพึ่งข้างบนนั้นโทรศัพท์พัง นะคะจำได้นะฮะ ลองดูไหมฮะยังไม่ประกาศชื่อแต่ลองดูว่าโทรไปแล้วจะไปติดเครื่องใคร
일단 전화를 한번 해보도록 할게요.
นะ โทรเลยฮะ speaker ด้วย เปิดสั่นด้วยป่ะฮะ หรือไม่ได้เอาเครื่องมา รับสิฮะ
전화하고 있는데 안 받으시거든요.
ยังไม่รับ
아직 안 받아요.
ถ้าไม่รับ
안 받으시면
จะตัดสายนะฮะ ตัดแล้วนะฮะ บาย แล้วทำอย่างนี้เลย
네 요.
เอารับแล้วรับแล้วรับแล้ว ทันไหมอ่ะ ทันไหมอ่ะ
เมื่อกี้รับหรือเปล่าคะ
รับไหม ฝากข้อความหนูค่ะหนูหูดีมากเลยค่ะหนู จ๋า ทางนู้นเหรอ รับสิ
전화를 받지 지금 저기서 부르고 있었던 거예요.
ทางนี้ทางนี้จะรู้ได้ไงว่ารับไม่รับอ่ะ ไหนอ่ะ ฮัลโหล เป็นเบอร์เกาหลี แล้วไงอ่ะ ทำไมอ่ะมีอะไร
아, 이게 국제전화여가지고 맞나 아닌가 계속 아닐 텐데 계속 기다리고 있다가 รับยังอะคะ
อ๋อถ้ารับแล้วเราเสียตังค์ หนู อยู่ตรงไหน เครื่องใคร รับแล้วเสียตังค์ ก็เลยไม่รับ จิตใจหนูทำด้วยอะไร ฮะ รับยัง จะได้คุยกับเขา โอ๊ยตายแล้ว งงมาก
아니
ปวดหัวมาก
국제전화가 와가지고 이거 받아야 되나 말아야 되나 받으면 못 나갈 텐 데
ผู้ชายจะโทรหา เป็นเบอร์ต่างประเทศไม่ กล้ารับกลัวเปลืองเงิน
돈 나갈까봐.
ตายตายตาย
ลองคุยโทรศัพท์นะคะ
เอาเครื่องนี้โทรฮะ เอาเครื่องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโทรมากลัวก่อกวน
เขารับแล้วค่ะประเด็นคือรับแล้ว
แล้วพูด ไม่ได้ยินเสียงเรามิวไว้ปะฮะ
소리가 안 들린다고 하시는데?
끊었어요.
เขาวางไปแล้วค่ะ
วางไปแล้ว เอาเบอร์ไทยมาเอาเครื่องไทยมา เอาเครื่องไทยมา
우리 태국 스태프분 전화 혹시 있으시면
แหม กั้นใจรับอะเนาะเอาว่าเสียตังค์ ว้ายไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้เสียตังค์ไปแล้วอะ เอาถามคนที่เอามาให้ว่าเขามีเบอร์ไหมฮะ
เดี๋ยวถามให้นะคะ
เครื่องเขาเปล่า สักครู่นะฮะ เป็นคนเดิม ถ้าครั้งนี้รับแล้วไม่ได้ยินอีก นะฮะ ก็คงเป็นเวรเป็นกรรมของคุณแล้ว มาแล้วมาแล้ว แหมสายเข้าดีดานะคุณนะ เบอร์3ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์นะ หนูต้องไปโทรศัพท์ไปเช็คละ สักครู่นะฮะคุณพัคแฮจินโอเค
네. อ๋อเขาเข้า
Enjoy Thailand relax relax
โอเคผู้โชคดียืนอยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวทีมงานเราจะเอาไมค์ไปให้
ยืนอยู่กับที่
저희가 마 이크 전달하러 갔거든요.
โอเค อย่ามาโม่โม่ซั่วๆไม่ได้นะ ตัวจริงเปล่า
เจงมีอะไรจะประกาศนิดนึงนะคะ รูปที่ถ่ายเมื่อกี้อะค่ะ รูปเซลฟี่นะคะ หลังจากงานเราเสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณ parkheajin จะอัปโหลดใน Instagram นะคะ เข้าไป ดู Instagram ด้วยกันนะคะ
บอกให้เขาแท็กมึงด้วยไม่ได้ได้ไหมฮะ ช่วยกันบอก
ได้ไมค์หรือยังคะ
ได้ไหมยังจ้า
자, 마이크 받으셨나요?
ได้แล้วค่ะ
아, 받으셨대요.
เรียบร้อยนะฮะโอเค ยืนยันว่าโทรศัพท์ไม่ได้มีปัญหานะฮะ
목소리 한번 듣기 되게 힘드네요.
เขาบอกว่าโอ้โหยากจังเลยกว่าจะได้ยินเสียงของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
บอกเขาครับว่าผู้หญิงไทยไม่ได้ง่ายๆ
태국 여자 쉬운 여자 없거든요.
แต่ต้องทำเป็นฮัลโหลคุยกันใช่ไหม
자,근데 그래도 우리 전화하는 것처럼 손 전화라도 해주시겠어요?
ทำฮัลโหล ฮัลโหลคุยกัน ฮัลโหล
여보세요?
คุยกัน
한번 네, 통화해 주시겠어요?
여보세요?
여보세요.
ถามเขามีอะไรถามเขา
한국말 할 수 있어요?
พูดเกาหลีได้ไหม
조금요
นิดหน่อย น้องเขาตอบมานิดหน่อย
นิดหน่อยมี skill
능력자라고.
듣고 싶은 말 없어요?
มีคำพูดอะไรจะอยากฟังไหมคะ
อยากได้ยินคำว่ารักจากโอป้า
사랑한다는 말 오빠한테 직접 듣고 싶어요.
이름이
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมาร์คค่ะ
มาร์ค
มาร์คค่ะมาร์ค
Must M U S must
มาส
마스?
มอส
Yes.
어, 마스? 사랑해.
มัสหนูตายตายตาหลับแล้วมัส
기절할 것 같다고. พี่ชื่อมาร์สเหรอคะ
อ่ะฉันเหรอไม่ใช่
저는 MC분 이름도 마스인 줄 알고.
ขอพูดอะไรกับโอป้าได้ไหมคะ
อะไรนะ
พูดเลยจ้า
โอป้านาโด사랑해요
나도 사랑해요. หนูก็รักเช่นกัน
มัสรู้ไหมว่าเขาโอป้าชอบเพลงแดนซ์มัสร้องเพลงอะไรให้โอป้าหน่อยได้ไหมคะ
기억 나지? 오 빠 댄스곡 좋아한다 그랬던 거. 혹시 해주고 싶은 노래나 이런 거 없냐고.
ถ้าโอป้าเต้นเดี๋ยวหนูจะร้อง
오빠가 춤추면 제가 노래는 할게요 라고 하셨어요. ถ้าโอป้าเต้นหนูจะร้อง
เราเนี่ยนะ มัส
너 정말 이러면서
ไม่ธรรมดาจริงๆผู้หญิงคนนี้
평범한 여자는 아닌 것 같다고.
โอป้า
오빠는 어떠세 요?
ลองเซ ร้องเร็วเขาจะเต้นแล้วเร็ว
เอาเพลงอะไรดี
노래 불러주신대요, 팬분이.
ผู้สาวขาเลาะ
어떤 노래 불러야 되는지 지금.
เสียงมาจากทางนี้คุณใครพูดฟังเพลงแนวนี้เหรอฮะ
이상한 트로트곡 얘기해가지고. จะร้องใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
아, 괜찮대요.
อาย
너무 부 끄러워서 노래 못 하겠대요.
อาย มีอะไรจะพูดกับโอป้าส่งท้ายไหมฮะ
마지막으로
อยากให้โอป้ามาที่ไทยอีกค่ะ
ไทยอีกใช่ไหมคะมาที่ไทยอีก 태국 에 또 와주셨으면 좋겠어요 라고 하셨어요.
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากบอกว่าแฟนคลับไทยรักโอป้ามาก
태국 팬분들이 많이 많이 사랑한다고 얘기해드리고 싶었 고
아, 나도 너무 사랑하고요.
ผมก็รักมากเช่นกันนะคะ
어, 금방 다시 만나요.
เดี๋ยวจะรีบกลับมาหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
bye bye วางสายฮะ
자, 이제 끊을게요.
ตูด
바이바이.
ตูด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 วางสาย
끊었어요.
ฟินไหม ฟินไหม
너무 너무 재밌 으셨나 봐 요.
ฟินพอยัง ยังไม่พอ